แสดงว่าตรงใต้นี้มีเหมือง ไหนมึงโยนให้กูดิ
เอ้าไม่มึงใช้ไม่ได้มึงไม่ได้เรียน
โยนไปดิโยนมาอ๋อมันต้องเรียนเนี่ย
มานากูหมดแล้ว
พรุ่งนี้นอนนี่พรุ่งนี้เช้ากูจะไปบุกปราสาท
เวลมึงเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เต็ม
คืนนี้ปาดผีให้สักนิดหนึ่งดิ
ฮะ เออได้ไอ้เหี้ย
กูก็เหมือน GPS ให้มึงอยู่แล้วเนี่ย เป็นได้แค่
แต่มันทำกูแหลกนะ
เป็นได้แค่ GPS ไอ้เหี้ย
ระวังมอนด้วยนะตกปลาหลังบ้านไปมึงอะ
โอ้ยชีวิตกูไอ้เหี้ย เอ้ยจะทำได้แค่ตกปลาเหรอวะ
เนี่ยใส่มาทำไมวะค่าสติเนี่ยกูไม่เข้าใจ
เอ้ยดาวแนะนำ ไอ้ ไอ้ป๊อปพระจันทร์สีดำของเพื่อนไอ้นั้นเกิด ไอ้ เทพแห่งฝันร้าย ไอ้เหี้ยผีไอ้เหี้ยผี ไอ้เหี้ยผีมาที่บ้านกูทำไม
แล้วไอ้คนที่มันวิ่งหาอยู่เนี่ยมันไม่เกิดนะ
ไอ้เหี้ยผีบุกผีอยู่ที่บ้านเนี่ย ไม่มีหนังจริงๆเหรอ ไอ้เหี้ยฝนตก
ในกล่องอ่ะ
ไม่กูหาแล้วไม่มี
ในกล่องมีหนังเฮีย
จริงเหรอวะ
จะต่อแหลทำไมอ่ะ
มีเหล็กเหลือหนึ่งเนี้ย
เออ
เอาขอเอาไปคาบอาวุธเลยกัน
ใช้เวลเท่าไหร่อะ
11
มึงก็ ฟิคอตีมันเพิ่มน้อยลงน้อยอ่ะ
ไม่กูไม่ค่อยอยากยุ่งกับระบบค่า difficulty โค้ดมันเข้าใจยากมาก
อาจจะบอกว่ามันเขียนด้วยภาษา Java นะ เด็กเหี้ยตัวไหนมันกด ให้กูเห็นมอนวะ
<laughs> มันก็มีแค่กูเว้ย ทำไมกูเห็นแมงมุมเป็นร้อยไล่แดกกูเลยวะ ไอ้เหี้ยแมงมุมยิงธนูเลย
ถ้า creeper ระเบิดมานี่กูตายทันทีนะ เอากำลังกลับไปหา ไอ้เกียว